<laughs> เหลือจะบูเวกูเวก็มาต่อยบักสิ้นหวัง เออเวงมีลมหายใจนั่นนะเออตายเหี้ยมันแบ่งกล้ามโชว์เฮ้ยมาเจอกันหน่อยดิกล้ามปวด มารอแป๊บหนึ่ง โอเค เริ่มได้ ซอมบี้แมนยิงปืนใส่ศัตรูอะตอมิกโจมตีศัตรู เออ ฟันสีเงา อะตอมิกแค่ passive โจมตีมอน โอเค จัดจีดแคทให้กับ อะไรนักชายอะไรนักชายก่อศัตรูแล้วพุ่ง อย่างเงี้ยนอนหมดเลย ตัวด้วงเข้าไปต่อย มองหน้ากัน ไหนต่อโอ้ อะตอมิกโดนตีเหรอโอ้ยอ่ะ ตีบล็อกได้เป็นไงล่ะ โซนิกบล็อกได้นะครับไม่ใช่หมูหมู ฟันสีเงาตายซะไอ้เหี้ยเนี่ยเก่งสุดแล้วอะไรเนี้ย เราไปซะ Starburst Stream อะไรรักชายให้ไปก่อนศัตรูแล้วพุ่ง เป็นไงล่ะ ตัวด้วงเข้าไปต่อย มองหน้ากันโอ้ อะตอมิกโดนต่อยรับดาบของฉันไปซะ นี่ไง ฟันสีเงา อย่างเงี้ยล่ะฉันเป็นฝ่ายชนะ มาล้างแค้นเว้ยฮ่าฮ่า Easy boy รับของสัปดาห์ที่สองหมดสักที ถ้าถามว่าผมหายไปไหนไม่อัดคลิปเลยก็ผมก็ ไปดูวันพีซมาถึงผมจะไปดูวันพีซมาแต่ผมก็เล่นเกมนี้อยู่นะ ไม่ได้อัดคลิปเฉยๆ เพราะผมมัน ขี้เกียจด้วย ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่าตารางวันปนมั่วหมดเลยผมไปฟาร์มหลังไมค์มา หกวันอัดคลิปที <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้เรามีหินฮีโร่สามอันแล้วก็ หินอร่อยรักชายไม่ดีลูกแก้วอร่อยรักชายหนึ่งอัน ก็ถือว่า อร่อยรักชายเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ ใน เอส อาร์ บวก เดี๋ยวเราก็จะไปทำ เอส อาร์ บวกกันละ รอกิจกรรมหน้า ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะที่ผมจะได้มาแต่ก็คงนานหน่อย ก็ ไม่วันที่เก้าก็วันที่สิบอะนะ ถึงผมจะได้มาไม่รู้กี่วัน แต่คงสองวันเนี้ยคงได้แล้ว อืมเพราะผมคงไม่ได้อัดคลิปเยอะ มาสุ่มกันเลยดีกว่ากาชาเกลือ <laughs> ดูที่จะได้อะไร มาดูกันว่าจะออกอะไรกบาทมา สารมะแบบนี้ ยืนมองพระจันทร์ <laughs> พระจันทร์เนี่ยอะไรกบาท อ่าซอยกูบาท โอ้โหเกลือครับผม โอ้ my goodness ได้ราชาได้ลูกน้องชาวใต้ดิน แลกตั๋วสักหน่อยแล้วกันนะ มา เอ้ยเอาตั๋วเฮียกูเลือกสุดๆเลย เก้าสิบเก้าตั๋ว <laughs> กูมีห้าพันเพชรเนี่ยจะเอาตั๋วสักยี่สิบสาม ได้มากสุดยี่สิบสาม ก็ สุ่มได้สองโลอ่ะ ถึงว่าดีอยู่ โอเค แรก กด โอเค แต่มาแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดตัว ยี่สิบสามดิเหี้ยพูดผิด แล้วกูไม่ตัดด้วย คนมันขี้เกียจรีบทำด้วยนะ แล้วคือคลิปนี้ไม่มีการต่อสู้แล้วนะเพราะว่าการต่อสู้กูเล็งเวลน้อยอยู่ การต่อสู้เลยไม่มี ก็ นะ เกลือไปตามระเบียบ เฮ้ย หน้ากากหวานก็ไม่เกลือมากนี่หว่า เปิดโลโลต่อไปดิ โลที่สามของวันนี้ ซีได้อะไร มา ดูสักหน่อย โอ้โหเกลือหมดเลยเหรอไอ้เหี้ย โอ้ my goodness ตอนนี้มีแปดตัวแดงดูซิจะสุ่มได้หรือเปล่าสัตว์ทุกก็เก้ามา เกลือโอ้ my god เกลือสำลักคอ ไอ้ตัดกูรู้ว่าหาเพชร สี่ร้อยห้าสิบเพชรโอ้ ไม่ได้สี่ร้อยสี่สิบเพชร เออ หาเพชรเถอะ นี่การเรียนนะเนี่ย วี พี โอเค สู้กันหน่อย สิ อ่าเลือกคนเอาคนนี้แล้วกัน เดี๋ยวราศีมันดูไม่เก่ง เอาโซนิก แทน เออซีฟู้ดเอาไว้นี่เดี๋ยว โอเค แล้วราชาใต้ดินมานี่ โอเคมา โอเค กูเอาโซนิกมานี่แล้วกัน โอเค โอเค วี เอส เจอกิกกี้ห้าบาทสิบบาท คนนี่แหละ ไม่ใช่คนมั้งกิกกี้ คน ไม่รู้ดิชื่อบอทแล้วก็ ไม่รู้ ภาษาอังกฤษ โอเคชนะ กูยังไม่ได้พาเฮียอะไรเลย <laughs> แป๊บเดียวชนะละไม่ก็ ในที่สุดก็ได้เพชรมาสักทีห้าสิบเพชรแกมา ตอนนี้มีสี่สิบเจ็ดเพชร สี่ร้อยเพชร สี่สิบเจ็ด โอเค ไปสุ่มกันเลยดีกว่า โลที่สี่ของวันนี้ ดูซิจะได้อะไร อืม โอเคแลก ตั๋ว ซุ่ม มาหน่อยสิได้อะไรอุกกาบาต โอเคอุกกาบาตลอยมาสลามะมาแล้ว จังหวะนี้ พุ่งไปต่อย แบบสวยงามแล้วหล่อเท่ แล้วหัวโล้นด้วยไงแล้วก็เกลือไงแปลว่าหัวโล้น เออ ไม่ก็เน็ตได้เวลาโซนิกที่จะกลายเป็นสองดาวแล้วสินะ จงตื่น พลังที่หลับไหลอยู่ของฉัน Blue Eyes White Dragon โซนิกเอ๋ยจงกลายเป็นนินจาที่สมบูรณ์แบบ โอเค พลังพัฒนา สองดาวเรียบร้อย เพิ่มโล่ให้ทั้งเพิ่มโล่แถวหน้า โอเค รับของ โอเค ได้ตัว โอเค ก็มีอะไรละ ขอจบคลิปไว้นี้ครับสวัสดีครับ Good luck.